สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกสินครับ ที่เพจ One Sport Soccer นะครับ และทาง ไลน์ แอด at One Sport นะครับ วันนี้ฮะมามาถึงวันที่ สี่ มีนาคมนะครับ วันพฤหัส ซึ่งก็มีบอลไทยเตะ หนึ่ง คู่นะครับ ในเกมไทยลีก ต้องบอกว่าเกมนี้มีความสำคัญนะครับสำหรับเจ้าถิ่นมาก เพราะว่าจริงๆสถานการณ์ตอนนี้ บีจีปทุมต้องการอีกเพียงแค่ สอง แต้มก็จะเป็นแชมป์ดังนั้นเกมนี้ชนะก็จบเลยครับ ก็เลยเชื่อว่าทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับ รวมถึงทางผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะฮะฝ่ายเรื่องของฝั่งของพี่ง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์เนี่ยก็คงจะปรึกษากันแล้วก็จะจัดเต็มที่ครับเพื่อจะได้จบไปเลยนะครับ เกมนี้จะได้การันตีแชมป์ไปเลย เกมที่เหลือค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะอย่างไรนะฮะซึ่งตอนนี้ บีจีปทุมเนี่ยเล่นมา ยี่สิบสาม เกมครับ ชนะไป ยี่สิบเอ็ด เสมอ สอง นะครับ ไม่แพ้ใคร สถิติไร้พ่ายก็ยังเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นทีมที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยลีกได้หรือไม่ หลังจากที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็เมืองทองเคยทำได้มาแล้วนะครับ ส่วนฝั่งของสุโขทัยผู้มาเยือนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีนะฮะอันดับตารางอยู่ที่อันดับ สิบสาม นะครับนำทีมโซนตกชั้นอย่างสุพรรณบุรีอยู่แค่แต้มเดียวนัดนี้ถ้าไม่มีแต้มเนี่ยก็คงจะลุ้นเหนื่อยหน่อยเพราะว่าทีมอื่นๆอย่างชลบุรีเทโรนะฮะเขาก็เก็บแต้มกันไปอย่างทั่วหน้าแล้วนะครับก็ต้องวัดกันกับทางประจวบกับสุโขทัยกับสุพรรณนี่แหละนะครับที่ช่วงนี้ต้องเหนื่อยหน่อย ในเรื่องของความพร้อมนะครับ บีจีปทุมเนี่ยที่ผมบอกไปว่าเกมนี้พอถ้าชนะเป็นแชมป์เลยเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าจัดชุดใหญ่แน่นอนครับและข่าวดีคือทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับธีรศิลป์แดงดาก็ฟิตสมบูรณ์กลับมามีโอกาสลงเล่นนะฮะในตั้งแต่การออกสตาร์ทเลยครับเพื่อจะให้จบๆกับการคว้าแชมป์ไประบบการเล่นก็เป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะครับประตูนี้เป็นชัดชัยบุตรพรหมครับกองหลังทางด้านซ้ายน่าจะเป็นทางสหรัฐสหรัฐปองสุวรรณนะครับแบ็คขวาเป็นสันติภาพจันงอมสามคนเซนเตอร์ก็เป็นวิกเตอร์กาโดโซอิฟานฟานดี้แล้วก็อันเดสตูนเยสนะครับกลางคู่กันอาจจะใช้ทางสหรัฐอยู่เย็นกับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะฮะโดยที่มีสุมัญญาปุริสายธีรศิลป์แดงดาเดียโก้ริซานโตเป็นแนวรุกนะฮะโดยที่จะมีปฐมพล เจริญรัตนพิรมเนี่ยเป็นตัวสอดแทรกในตำแหน่งของสุมัญญาก็เป็นได้นะครับ ส่วนสุโขทัยครับนัดนี้การจัดทัพนะฮะไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนก็ได้ตัวหลักๆกลับมาเหมือนกันนะครับประตูเนี่ย เดายากเหมือนกันนะฮะว่าจะใช้ใครแต่ผมว่าโอกาสที่เป็นไปได้สูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับแนวรับ เซนเตอร์สามคนนะครับในระบบ สาม สี่ สาม ก็จะเป็นนุกูลกิจครุฑใหญ่โยซังแฮและก็เจโชกอมเมนนะฮะด้านซ้ายใช้ ทางสันติภาพราชนิยมไปยืนนะครับอาจจะเป็นเอกสิทธิ์เฉาบุตรมากกว่าสันติภาพน่าจะไปยืนเป็นกลางรุกเพราะว่า ค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องไวเอกสิทธิ์ไปเล่นซ้ายขวาเป็นศิลาศรีกำปังกลางเนี่ยนอกจากสันติภาพราชนิยมแล้วก็จะมีณัฐวุฒิเจริญบุตรนะครับเล่นเกมรับโดยที่แนวรุกสามคนใช้จอห์นบาโจจองบายองโอแล้วก็อิฟซันเมโล คือจุดที่สุโขทัยฟอร์มไม่ดีขึ้นเลยนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยผมมองว่าคือจากเลกแรกนะฮะกับเลกสองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งการเล่นของผู้เล่นบางคนนะครับแล้วก็ที่หายไปแน่นอนคือตัวรุกเนี่ยนะครับจอห์นบาโจหลังๆเริ่มถูกจับทางได้กันนะครับคือถ้าเอาจอห์นบาโจหยุดได้สักคนหนึ่งเนี่ยคนอื่นก็ไปไม่เป็นเหมือนกันและจอห์นบาโจนี่ต้องมาเจอกับกองหลังระดับที่ว่าดีที่สุดในไทยลีกตอนนี้ของ บี จี ผมว่าก็ไม่ง่ายครับในการที่จะกระชากลากเลื้อยเข้าไปลุยคือบอลกลางอากาศบอลลูกโด่งไม่ต้องพูดถึงครับจอห์นบาโจสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะฮะหรือว่าอิฟซันเมโลเองก็ไม่ใช่บอลที่เป็นแบบภาคเวหาอยู่แล้วเป็นบอลภาคพื้นดินจอมมายองโอก็ไม่ใช่จอมโขกอะไรเป็นพวกที่เป็นหน้าต่ำคอยประสานเกมคอยเชื่อมมากกว่านะครับ ก็มองว่ายังไง บี จี ชั่วโมงเนี้ยนะฮะใครก็หยุดยากครับและยิ่งเป็นเกมที่ต้องชนะเพื่อเป็นแชมป์เลยด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าใส่เต็มที่ครับ balance ทีมสมดุลทีมเรื่องของศักยภาพตัวเลือกการเล่นนะฮะตัวจริงตัวสำรองลงมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเกมได้มันเพิ่มอาวุธได้มีการเปลี่ยนอาวุธได้นะครับมีความหลากหลายเยอะมากดูดูดีกว่าสุโขทัยทั้งหมดเกมนี้ถ้าเกิด บี จี ได้แชมป์นะครับชัยชัยบุตรพรหมก็จะเป็นสถิติจารึกใหม่ของประวัติชีวิตของเขาเลยนะครับว่าสามารถคว้าแชมป์ในระดับสูงสุดได้ทุกรายการครับเพราะว่าเหลือแค่ไทยลีกที่เขายังไม่เคยได้นะครับตอนอยู่เชียงรายได้มาหมดแล้วทั้ง เอฟ เอ คัพทั้งลีกคัพนะฮะแล้วก็รายการนี้คือพรีเมียร์ไทยลีกเนี่ยเขาต้องการคว้าครั้งแรกซึ่งผมก็ว่ามีโอกาสสูงเลยนะครับซึ่งมองแล้วยังไงก็ไม่น่าพลาดครับสุโขทัยต้านไม่ไหวครับคือเกมอาจจะพอสู้ได้แต่พอสู้ไปสู้มาผมว่าสกอร์มันน่าจะไหลเกมรับของสุโขทัยก็ไม่ได้ดีมากมายด้วยนะครับดังนั้นผมว่า บี จี มีโอกาสชนะแบบชนะขาดเลยด้วยครับโอกาสยิงชนะถึงสองลูกขึ้นไปก็มีสูงเหมือนกันอ่ะนี่ก็เป็นทัศนะที่นำมาฝากเพิ่มข้อมูลให้กับคนที่ชอบดูบอลไทยนะครับและติดตามกันได้แบบนี้เป็นประจำครับกับทางเพจ One Sport Soccer ครับและก็ทาง ไลน์ แอด แอท One Sport นะครับกับผมแมนโกสินครับวันนี้ฝากกันเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะฮะผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ